นะครับวันนี้เราได้มาที่สวนนะครับไร่เพิ่มพูนของคุณแมวนะครับจาก มาดูในเรื่องของน้ำมะพร้าวจากช่อมะพร้าวร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งเป็นสวนที่ ปลูกระบบของเกษตรอินทรีย์นะครับแล้วก็มีผลผลิตจาก มะพร้าวนะครับนอกจากทำเป็นน้ำมะพร้าวร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับน้ำมะพร้าวสดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะมีผลผลิตจาก มะพร้าวที่ทำมาเป็นแผ่นนะครับซึ่งผ่านกระบวนการนะครับซึ่งก็เอาไปต้มนะครับไปเคี่ยวให้จนเป็นก้อนนะครับแล้วบรรจุทำเป็น น้ำมะพร้าวก้อนนะครับนอกจากนั้นก็จะเป็นน้ำมะพร้าว เป็นเหมือนกับน้ำน้ำเหมือนกับน้ำตาลปี๊บนะครับแต่ทำมาจากมะพร้าวสดนะครับซึ่งเป็นส่วนของ สวนไร่เพิ่มพูนนะครับที่ตำบลช่อแฮนะครับซึ่งอยู่ตรงข้ามกับ เทศบาลตำบลช่อแฮนะครับวันนี้เราก็ได้มาชมสวนนะครับของคุณของคุณแมวนะครับ นอกจากมีสวนมะพร้าวแล้วนะครับก็จะมีสวน โกโก้นะครับซึ่งทำในบริเวณพื้นที่ห้าไร่นะครับของตำบลช่อแฮซึ่งเราใช้เป็นระบบของเกษตรอินทรีย์นะครับก็จะเห็นจาก สวนนะครับมีความร่มรื่นและก็ถือว่าเป็น พื้นที่ที่เหมาะกับการทำระบบของเกษตรอินทรีย์นะครับซึ่งเราจะเห็นว่าในในสวนก็จะมี ผลไม้ ส่วนผสมนะครับแล้วก็จะมี ระบบของเกษตรอินทรีย์นะครับซึ่งทาง เจ้าของไร่นะครับก็มีความสนใจในเรื่องของระบบอินทรีย์และพยายามที่จะทำผลิตภัณฑ์ที่ออกมาให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากธรรมชาติจริงๆนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการทำมะพร้าวใช่ไหมครับจากดอกมะพร้าวซึ่งเราจะเห็นก็คือ ซึ่งเป็นดอกมะพร้าวนะครับซึ่งเราตัดนะครับซึ่งจะมีการเก็บสองช่วงนะครับอาจจะตอนเช้าและตอนตอนบ่ายนะครับตอนเช้าก็คือก่อนแปดโมงนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงของอาสามโมงที่เราต้องเก็บดอก เก็บน้ำมะพร้าวนะครับซึ่งสวนนี้ก็ได้เป็นสวนอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับและก็จะพืชผลผลิตก็จะเป็นธรรมชาติโดยตรงนะครับ เราก็จะมาเจอกันอีกต่อไปนะครับในสำหรับใน อี พี ต่อไปนะครับเกี่ยวกับ สวนเกษตรอินทรีย์ของตำบลช่อแฮนะครับ